โอโซน ก๊าซสีน้ำเงินที่ห่อหุ้มโลก มีหน้าที่สำคัญในเรื่องการเป็นเกราะป้องกัน กรองรังสีต่างๆ โดยเฉพาะรังสีอัลตราไวโอเลตจากดวงอาทิตย์ ที่เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิต แต่ด้วยอุตสาหกรรมต่างๆ โดยเฉพาะเครื่องทำความเย็นที่ต้องใช้สารคลอโรฟลูออโรคาร์บอน หรือสาร ซี เอฟ ซี เป็นจำนวนมาก มีส่วนทำให้ชั้นโอโซนของโลกถูกทำลาย ส่งผลให้รังสี ยู วี เข้าสู่พื้นโลกมากขึ้น อาจทำให้ประชากรทั่วโลกในอีก สี่สิบ ปีข้างหน้า มีโอกาสเสียชีวิตจากโรคมะเร็งผิวหนังสูงถึง สิบเก้า ล้านคน และอีก หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านคน จะเป็นโรคต้อกระจก ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นานาประเทศจึงได้ร่วมกันจัดทำอนุสัญญาการป้องกันชั้นบรรยากาศโอโซนขึ้น เรียกว่าอนุสัญญาเวียนนา และต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ได้ลงนามร่วมกันในพิธีสานมอนทรีออล โดยกำหนดให้วันที่ สิบหก กันยายนของทุกปี เป็นวันโอโซนโลก ลดใช้สาร ซี เอฟ ซี ลดภาวะโลกร้อน พิทักษ์ชั้นโอโซน เพื่ออากาศบริสุทธิ์ เพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคน